สนับสนุนโดย เบเนพลัส บาย เบเนฟิต โปรตีน โปรตีนดีๆจากพืช ผสมไฟเบอร์คูณสอง อดีตนายกรัฐมนตรีนายทักษิณชินวัตรร่วมกิจกรรมสนทนาแบบ One on One ในกิจกรรม Forbes Global ซี อี โอ Conference ครั้งที่ ยี่สิบสอง โดยนายทักษิณได้พูดคุยตอบคำถามนายสตีฟ Forbes ประธานและบรรณาธิการบริหารของ Forbes Media นายทักษิณบอกว่าชีวิตของตนเริ่มธุรกิจมาจากศูนย์และผ่านความยากลำบากมามากมายก่อนประสบความสำเร็จในโลกของธุรกิจและตนเห็นนรกก่อนเห็นสวรรค์ในธุรกิจจากนั้นตนก็โดดลงมาเล่นการเมืองเพราะทุกครั้งที่ไปต่างจังหวัดก็ยังเห็นคนยากจนเหมือนเดิม ฉะนั้นคิดว่านอกจากจะช่วยตัวเองช่วยครอบครัวแล้วทำไมไม่ช่วยคนที่ไม่มี ตนจึงตัดสินใจลงเล่นการเมืองในช่วงประสบความสำเร็จมากมายในการเมืองตนเห็นสวรรค์และตนเห็นนรกตามมาทีหลังนรกสวรรค์คือชีวิตตนเลยชีวิตมีขึ้นและมีลงตอนนี้คิดว่าน่าจะอยู่บนพื้นดินแล้วไม่เอาสวรรค์ไม่เอานรกแล้ว ผู้ดำเนินรายการสอบถามเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วได้กลับมาบ้านประสบการณ์ที่มีคืออะไรมีแขกหลายคนไม่ได้มาจากประเทศไทยและไม่คุ้นเคยกับระบบการเมืองไทยนายทักษิณบอกว่าตอนนี้เราอยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลโดยจะต้องมีข้อตกลงร่วมกันในการทำหลายสิ่งแต่บางเรื่องเราอาจไม่ได้เห็นรัฐบาลผสม โชคดีว่าส่วนใหญ่คนที่อยู่ในรัฐบาลผสมเคยทำงานร่วมกับผมตอนที่ตั้งพรรคไทยรักไทยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด และเรากลายเป็นรัฐบาลในปี สองพันหนึ่ง ซึ่งคนที่เป็นตัวหลักส่วนใหญ่เคยเป็นรัฐมนตรีในคณะรัฐมนตรีของผมมาก่อนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งถือว่ายังโอเคอยู่และตัวนายกรัฐมนตรีเองก็หน้าตาคล้ายกับผมเขาคงรู้สึกคุ้นเคยเหมือนเป็นเวอร์ชั่นที่สองของผม ผู้ดำเนินรายการถามว่าอยู่การเมืองคุณกลายเป็นเป้าและวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินคดีคุณจะรับมืออย่างไรกับการฟ้องร้องที่เกิดขึ้นไม่ให้จิตใจลงไปสู่นรกที่พูดถึงนายทักษิณบอกว่าตนคิดว่าตนผ่านเรื่องบ่อยๆผ่านมาหลายสิ่งอย่างที่บอกไปว่าเห็นทั้งนรกและสวรรค์มาแล้วก็ไม่มีอะไรทำให้ตื่นเต้นแล้ววันที่ สิบสอง พฤศจิกายนเขาบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินตนรู้สึกโอเคว่าไม่เป็นอะไรก็แค่รอฟังคำตัดสินและก้าวต่อไปข้างหน้าและมองไปข้างหน้าตนเข้าใจประวัติที่ผ่านมาและอดีตที่ผ่านมาแต่ว่าเราไม่ย้อนกลับไปอดีตเราไปข้างหน้าอย่างเดียวแต่ว่าไม่ใช่ moving forward ก้าวไปข้างหน้า นายทักษิณบอกว่าเวลาไปวัดตนอยากมีความสงบทางจิตใจตนก็ไปไหว้พระกลับมานอนแต่ระหว่างทางที่ไปอาจมีหมาเห่าแต่คุณไม่จำเป็นต้องรู้ว่าทำไมหมาถึงเห่าไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องหมาไปนอนซะแล้วจิตใจก็สงบในช่วง สิบเจ็ด ปีที่ตนต้องละเหตุไปอยู่ต่างแดนจำเป็นมากๆที่ต้องรักษาความสงบในใจถ้าคิดลบเกี่ยวกับตัวเองจนถึงตอนนั้นตนก็คงอยู่ไม่ได้จนถึงและตลอดชีวิตไม่ว่าจะไปที่ไหนจำเป็นต้องมีธุรกิจที่ไปทำเหมือนว่าได้พักผ่อนเป็นส่วนเสริมตนเลยไม่ไปทะเลแคริบเบียน การไปพักผ่อนไม่ใช่หัวใจสำคัญในชีวิตตนเกิดปีวัวทำงานทำงานทำงานอย่างเดียวอายุ เจ็ดสิบห้า ปีแล้วบางวันยังต้องทำงาน สิบสี่ ชั่วโมงอยู่เลย